เป๋าถือนะคะก็ไม่อนุญา
อ่ากระเป๋า
สวัสดีค่
ตนะคะ
ใส่ขึ้นรถนะครับ
ะ ในฐานะคนสุรินทร์นะคะขอเชิญชวนทุกท่าน
ค่ะสำหรับท่านที่มาเป็นหมู่คณะนะคะตอนนี้
ที่ดูคลิปนี้
อยากให้
สามารถ
และไม่ได้
เรา
ที่จะ
ดูคลิป
ช่วย
มา
นี้เชิญชวนเพื่อนๆ
ประชาสัมพันธ์อะไรก็ช่วยช่วยบอกด้วยนะ
ทั่วโลก
ใช่แล้วก็มาถ่าย
เออ
มาเที่ยวชมงานช้างจังหวัด
ภาพได้ด้วยนะคะวันนี้
อ่าช่วงนี้เชิญนะครับถ่ายภาพก่อนก็ได้
สุรินทร์นะคะปีนี้ยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นปีครบ หกสิบ ปีงานช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องของการสัญจรจราจรต่างๆจะขึ้นให้รถ
มีการแสดงช้างทั้ง
มานะครับช่วงนี้
ช่วงกลางวันและก็ตอนกลางคืนด้วยค่ะ
ค่ะเราก็จะปิดการ
ขอ
มีงานตั้งแต่วันที่สิบสอง
จราจรจนกว่าท่านจะกลับนะคะ
ถึงยี่สิบสาม
ใช่
พฤศจิกายนนะคะ เริ่มบวงสรวงงานมาชมนางรำของจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่วันที่
อันนี้วันซ้อมครับเอาตรงนี้แหละฮะ
สิบสองค่ะแล้วก็
วันจริงวันที่ สิบสองพฤศจิกายนนะครับเราจัดเต็มเลย
ชมงานช้างตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ถึงยี่สิบสาม เลยนะคะ
ค่ะซึ่งก็จะเป็น
ขอบคุณค่ะ
ก็มีการถ่ายภาพมุมสูงนะคะโดย
นอกจากนี้นะคะเชิญท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์มีหมู่บ้านช้างที่
รถ กระเช้า มุมสูงของเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะแล้วก็มีโดรนนะคะมาช่วยบันทึกภาพนะคะจาก
ท่าตูมใช่ไหม <laughs> มีหมู่บ้านช้างที่อำเภอท่าตูมนะคะ ส่วนของฝากมีผ้าไหม
เอกชนด้วยนะคะ
ข้าวหอมมะลิ
ในส่วนของวันจริงนะคะก็จะม
ผักกาดหวานแล้วก็
ี
ประกำนะคะหรือว่าเครื่องเงินของจังหวัด
โรงทานนะคะบริการอยู่
อ๋อ
สุรินทร์
ที่
อ่า
เชิญเที่ยวที่
บริเวณ
ใช่ที่ที่สวน
บ้านกระทมบ้าน
ที่เวที
เวทีประชาใช่
ไหมทองสุรินทร์นะคะบ้าน
ค่ะ
ไหมครับ
ค่ะ
ไหมทองสเรนศูนย์
ใช่
เท่าที่ทราบมานะคะเดี๋ยววันจริงเราจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้ง
การเรียนรู้ วิถีชุมชนคนกับไหมที่ ทาง
หรือ
นะคะ
ขึ้นเขา
ว่า
ว่า
สวายนะคะ และจากนั้นต่อขึ้นเขาสวายไปเที่ยวชม
นางรำ ที่ท่านใดที่มีความประสงค์จะรำร่วมทางโรงทานก็เรียนเชิญด้วยเช่นกัน
วัดที่มีระฆังพันแปดสิบใบได้ค่ะ
ใช่นะคะท่านใดที่มีจิตศรัทธา
อ่า
ขอบคุณ
นะคะ
ใช่อาจจะไม่รู้
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้นะคะมีหลายท่าน
นะ
สอบถามการท่องเที่ยวได้ที่
สอบถามมาว่า
ว่าอย่างไรครับ
ทททจังหวัดสุรินทร์นะคะขอบคุณค่ะ
จำนวนที่รำเราเนี่ยวันนี้
เออ